ไปโลด
ไหนจับก็บ่ได้
ไอ้ที่พูด
ลูกต้องไปโรงเรียนเด้อ
พูดตั้งเหลือ
ต้องพูดตั้งเลือลูกนะบ่ไปโรงเรียน
บอกป้าถึง ที่บอกเราเล่นติดป้า
พี่ก็บ่ถูกดอก คนขี้คร้านไปโรงเรียนน่ะ
อาจารย์ที่ดึงเสื้อป้าใช่อาจารย์ที่ไปหาเล่ไปเจอโลด
ดึงก็บ่ถูกดอก
ดึงชื่อ
ฟังเรียนเด้อพาไปส่งเด้อ
วะ
เออนี่ลูกเขาไปโรงเรียนหมด
เออเขาไม่ได้ไปโรงเรียนแหละ
นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่
ไม่แหละ
ไอ้ป้าไปส่งนี่ อืมเออไปฮอดเอาธงไปโรงเรียนเลยเนาะ ลูกสัญญาแล้วเด้ขับรถบ่ไป
บอกภาษาเนี้ย
เอาไม่แซ่ป้าป้าสิตอกสลังหันเด้อมื้อนี้เด้อ เด้อไป
โอ้ ยที่ไม่แสบป้าหรอก
ป้ามีไม้แซ่เด้อ
เนี่ยฉัน ขนมดาบไม่ได้ที่เป็นหนูจะมาแม็กโลด
แม่นแม็กก็บ่ได้ดอกบ่เก่งดอกบ่ไปโรงเรียนเป็นตะควายอยู่ทุ่งนาพู้น
จะแม่แม่จะถูกเกมหรอก
อืมตะควายทุ่งนาลูกเห็นบ่ ลูกก็สิเป็นอันนั้นน่ะบ่ได้อยู่เรือนนำเขาได้บ่ไปโรงเรียน เป็นตะควายทุ่งนากินหญ้าพู้น
เนี่ยผีบ้าหรอก
อืมเออเบิ่ง บ่ได้อยู่นำป้าป้ากับแม่โลด เป็นตะควายนะ
ป๊าป๊าแปลเป็นตะกัวไอ้เจ้าที่อยู่กับเมีย
อื้อหืออยู่บ่ได้ดอกลูกป้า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 เรียนเก่งแล้วเด้
ป๊าป๊าอยู่คนเดียวไอ้เจ้าที่แกง
บ่ ป้าป้าเรียนเก่งอะเรียนเก่งไงลูกไปโรงเรียนเออ โอ้ขี้ชั่วแท้ว่ะ แหมแหม โอ้ตาย ไม่แซ่โลด
โน่ไม่แสบมี
ไป มีรถ
นี่ลูกแก้วดิ
อืม
ป๊าป๊าตีลูกแก้วอะไรหรอก ลูกแก้วบินไปละ
ตีมันเฮ็ดหยังจิตีลูกหั้นติ ลูกไปโรงเรียน
ลูกแก้วที่ เจาะป๊าป๊าออกเลือดลุด
<laughs>
ผีบ้า
โอ้ ไปพาว่าวกินข้าวอาเล่เด้อป้าป้าไปส่งเนาะ